ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้ก็มาพบกับผม Mango นะ ก็อยู่ในเกม Pet Simulator X กันอีกแล้วนะครับ วันนี้ที่ท้ายคลิปก็จะมีแจกของเหมือนเดิมนะ ซึ่งวันนี้เราก็จะไปที่ตลาดกันนะครับ ไปที่ตลาด ไปดูของขายว่ามีอะไรบ้างไปดูหน่อยนะครับ น่าจะมีของดีหรือฮิวถูกๆขาย ถ้ามีฮิวถูกๆเราก็ซื้อไม่ได้อยู่ดี <laughs> เงินเราก็ไม่พอแล้วเพื่ออะไรนะ ฮิวล็อก ตอนนี้ผมก็ซื้อไม่ได้อยู่ดีครับ ฮิวล็อกเนี่ย เออ ซื้อไม่ได้อยู่ดี อ่า มาขายอะไรเอ่ย What โอ้ มีตัวอีเวนต์ เซิร์ฟนี้ก็จะเป็นเซิร์ฟปกตินะครับ อ่า เซิร์ฟปกตินะ เซิร์ฟปกติไม่ได้เป็นเซิร์ฟโปรนะครับ อืม อย่าหวังเลย เพราะว่าเรายังไม่มีฮิวสักตัวเลยจะไปเซิร์ฟโปรได้ยังไงล่ะ นี่ โอ้โห ขายกัน เซิร์ฟปกติคือแทบจะไม่มีอะไรขายเลยนะครับ ผม ผมดูแล้วคือแทบจะไม่มีอะไรขายเลย เออ โอ้โห ดูดิ ไม่มีอะไรเลยอ่ะ เฮ้ย เดี๋ยว เอา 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 ไม่ เอ่อ ฮิวสักตัวแทบจะยังไม่เห็นเลย ตอนนี้ มีแต่ตัวอีเวนต์ ไม่มีพวกตัวแบบ อืม ตัว เช่นตัว ไอตัว Secret อะไรประมาณเนี้ย เออ Secret Dark Matter มีป่ะ ถ้าขายสักประมาณ ห้าร้อย เอ็ม นี่ผมเอานะ เอา เอาเลย รีบเอาเลย เอาไปใช้ มีอะเป่า มีอะเป่า ไม่มี เออ ฮิว Big Mascot นะครับ ผมก็กำลังสร้างบัญชีสำรองนะครับ แล้วก็ อืม เข้ากลุ่มนะ เออ เผื่อได้ไง มี หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้มีเท่าไหร่แล้วเอ่ย ขอดูหน่อย มีเท่าไหร่ละ เผื่อมีเยอะแยะ Huge Big Mascot มีอยู่ หนึ่งหมื่น กว่าตัว <laughs> หนึ่งหมื่น เยอะนะนั่นน่ะ เฮ้ย หนึ่งหมื่น เยอะนะ เยอะมากด้วย เฮ้ย นี่ หนึ่งหมื่น คนน่าจะสร้างบัญชี แล้วก็ อ่า ไปเข้ากลุ่มกันเยอะเลยนะครับ เออ มีตั้ง หนึ่งหมื่น คนน่ะ ตลาดนี้ไม่มีอะไร เปลี่ยนเซิร์ฟต่อดีกว่าครับ เปลี่ยนเซิร์ฟต่อดีกว่า ทุกคนครับ ถ้าทุกคนสงสัยว่าเจ้าตัว Sombrero Corgi ผมไปไหนหมดนะครับ ก็มันก็จะอยู่ที่ผมคือเอาไปทำ Dark Matter นะ นะครับ ก็ตอนนี้ผมมีอยู่สองตัวนะครับ เป็น Loyalty หนึ่งตัวก็ดี ส่วนอีกตัวหนึ่งก็เป็น Teamwork นะครับ อ่า นี่ ตัวสูงสุดของเราก็คือ หกสิบ คิว นะครับ ตอนนี้ หกสิบ คิว นะ หกสิบ คิว อืม ส่วนที่เหลืออีกสองตัวผมเอา คือยังทำไม่เสร็จนะครับ Dark Matter ผมยังทำไม่เสร็จเลยนะ มาแล้วครับ มาละ อันนี้มาแล้ว เอ่อ เดี๋ยว ทำไมมันรู้สึกว่าเหมือนเดิมยังไงก็ไม่รู้ เอ่อ เอ่อ หนึ่งร้อยสิบสี่ เอ้ย ใช่เลย เซิร์ฟเดิม เอ้า เออ เอ่อ อ้าว อ้าว มาเซิร์ฟเดิมเฉย เฮ้ย เพื่อนซื้ออะไรกันน่ะ มองไม่เห็น เพื่อนซื้ออะไร <chuckles> นะ โอเคนะครับ ผมก็จะบอกว่าถ้าผู้ติดตามของผมเนี่ย มีอยู่ ห้าร้อยห้าสิบห้า คนนะครับ เราก็จะแจกสัตว์นะ เออ แจกสัตว์ หนึ่ง คิว ทั้งหมด ห้าสิบห้า ตัว Free ไปเลยนะครับ แบบไม่ต้องมีคำถามนะ เออ ก็คือแค่พิมพ์ชื่อ ไอ ดี มา ครบ ห้าสิบห้า คนปุ๊บ โอ้โห เด้งโคตรไกล ผมก็จะแจกให้เลยนะครับ เออ ผมก็มี Secret เพิ่มมาอีกหนึ่งตัวนะครับ เออ มี Secret เพิ่มมาอีกหนึ่งตัว ก็เป็น Royalty นะ เป็น Royalty เพิ่มมาอีกหนึ่งตัวนะครับ ก็ดี ผมก็จะเอาไปทำ Rainbow นะ ก็น่าจะได้เยอะ เยอะอยู่ พลังน่าจะเยอะอยู่ ถ้าทำ Dark Matter ด้วยก็เยอะมากนะครับ เยอะมาก น่าจะถึงประมาณ แปดสิบ คิว น่าจะประมาณนั้นนะครับ ประมาณนั้น มาครับก็ถึงเวลาที่เราจะมาแจกของเพชร ห้าสิบ เอ็ม กันแล้วนะครับ อ่า เพชร ห้าสิบ เอ็ม ว้า เพชร ห้าสิบ เอ็ม จัดไปเลย มาครับ คนแรก คนแรกที่ส่งคำตอบมา ชื่อ โอ้โห สุดยอดมากครับ มา นี่เลย <laughs> เออ ชื่อ นี่คือชื่อของเขานะครับ ชื่อนี่คือสุด สุด สุดๆเลยอะ สุดๆอะ เออ ไม่รู้จะอ่านว่าอะไรเลยครับ เออ นะ มาครับ เพชร ห้าสิบ เอ็ม ห้าสิบ เอ็ม ตามที่ผมบอกครับ ห้าสิบ เอ็ม จัดไปครับ แล้วก็แตงเหมือนเดิมครับ แตงง่ายๆครับ แล้วก็ส่งไปเลย ห้าสิบ เอ็ม เหมือนเดิมนะ <chuckles> เออ อย่าส่ง ห้า ห้า บี เนี่ยไม่เอาอะ ห้า บี นะครับ ไป ส่งเลย ส่ง ส่งไปแล้วนะครับ คนแรก เพชรหายไปแล้ว ห้าสิบ เอ็ม คนที่สองครับ เอ็ม แซด หก เจ ศูนย์ ยู เออ แล้วก็แตงเหมือนเดิม แตง แตง อ่า แตง เพชรจำนวน ห้าสิบ เอ็ม ครับ จัดไป ห้าสิบ เอ็ม ส่งไปเลยครับ ไป ส่งไป ส่งไปเลยนี่ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ เออ ติดตามนี่เป็นหลักเลย ส่งไปอีกคนหนึ่งครับ ส่งอีก ส่งอีก มา ส่งอีก มาครับ คนนี้ ก็อ่านว่าลายใช่ไหม ลาย ราย ละ อะไรเหรอ ไรเหรอ ไร <laughs> ชื่อแต่ละคนนี่สุดยอดมากนะครับ อ่า ห้าสิบ เอ็ม เหมือนเดิม ห้าสิบ เอ็ม ปั๊บ ปุ๊บปั๊บ ส่งไปเลย ห้าสิบ เอ็ม เนี่ย ส่งห้าคนก็ต้องใช้เพชร สองร้อยห้าสิบ เอ็ม ก็ไม่มากไม่น้อยเกินไป อ่า แล้วก็คนต่อไปอีก อันนี้ อาจจะอ่านได้แต่ผมอ่านไม่ออกครับ อืม อาจจะอ่านได้ ไป <laughs> ชื่อคนนี้ มาครับ แตงเหมือนเดิม โดยส่งเพชร ห้าสิบ เอ็ม ห้าสิบ เอ็ม ครับ คนที่สาม คนที่สามส่งไปแล้วเมื่อกี้ อันนี้คนที่สี่ เออ จัดไปครับ ปื้ม แปะ อ่า ไปแล้วครับ ส่งไปแล้ว แล้วก็ส่งอีกครับ ส่งอีก อีกคนหนึ่ง คนนี้ก็เป็น อาร์ ไอ พี แอล โอ แอล เอส สี่สาม สี่ สี่สาม สี่ห้าสาม ก็ขอบคุณนะครับที่พิมพ์มานะ อ่า ไปแตงไปเหมือนเดิม แตง ห้าสิบ เอ็ม ไปจัดไป ห้าสิบ เอ็ม ปึ๊บ มาคนสุดท้ายนะครับ และคนท้ายสุดครับ คนที่หก รางวัลปลอบใจ เขา เขาพิมพ์มานะครับ แต่ถูกนะ แต่ไม่ทันนะครับ อ่า พิมพ์มาไม่ทัน รางวัลปลอบใจครับ รางวัลปลอบใจ มาครับ รางวัลปลอบใจของเรา ก็พิมพ์คำว่าแตง เหมือนเดิม เราจะพิมพ์คำว่าแตงทุกคน นะ <laughs> ครับ รางวัลปลอบใจเอาไปเลย สิบ เอ็ม สิบ เอ็ม ครับ เพชร สิบ เอ็ม รางวัลปลอบใจ ส่งไปเลย เย้ ส่งไปแล้วนะครับ อ่า วิธีการนะครับ เผื่อใครรับไม่เป็นนะ ก็แค่มาที่ตรง อ่า ที่มันเป็นกล่องจดหมายตรงนี้นะครับ ข้าง Bank นะ ข้าง Bank ทุกคนก็เดินมา ปั๊บ แล้วก็คลิกติ๊กคำว่า Gift นะครับ นี่ แล้วก็จะมีคนส่งมาเลยนะครับ อ่า ถ้าจะส่งอะไรมา อ่า ไอ ดี ผมชื่อว่าอันนี้นะครับ อ่ะ ดูเลย Mango ก็จะนี่ครับ อ่ะ ดูเลยนะครับ นี่คือ ไอ ดี ของผมนะ ไอ ดี ของผมนะครับ มาครับ แล้วคำถามที่ผมถามไปเมื่อคลิปก่อนผมยังไม่ได้เฉลยเลยใช่ไหม มา เฉลยก็คือ สาม ครับ คือทุกคนที่ตอบมาคือถูกหมดเลยนะ นี่ครับ ก็จะเป็น ไฮเทค Easter Bunny แล้วครับ แล้วก็ Purple นะ นี่ อันที่ผมชอบมากที่สุดก็จะเป็นอันนี้ครับ ไฮเทค เพราะว่ามันเร็วดีครับ มันเร็วดี เท่ด้วยนะครับ โอเค แล้วคำถามต่อไปที่ผมจะถามนะครับ เป็นคำถามง่ายๆเหมือนเดิมครับ เพราะว่าสัตว์ที่ผมให้พลังมันไม่ได้เยอะใช่ไหม โอเคนะครับ คำถามของผมก็คือ โปรไฟล์ YouTube ของผมนั้นเป็นผลไม้อะไรครับ ง่ายๆเลย ง่ายๆเลยครับ คือ ห้า คนเหมือนเดิมนะ ห้า คนเหมือนเดิมนะ ร่วมสนุกได้ครับ ง่ายๆ แค่คอมเมนต์ใต้คลิปนี้ครับ เออ แค่คอมเมนต์มาเลยเนี่ยครับ ตอนนี้ผมก็อยู่บน อีเวนต์ Giant Pianta ครับ อ่า ถ้าคนถามว่าขึ้นมาได้ไง ผม ผมก็ฟลุกๆขึ้นมาเอาครับ เออ <chuckles> ฟลุกๆขึ้นมา คือผมขึ้นมาจากทางเนี้ย ท ทางกระบองเพชรเนี่ย ผมก็กระโดดเล่นๆไปมาแถวนี้ครับ เออ แล้วก็อยู่ดีก็ขึ้นไปได้เฉยเลย ผมก็งงอยู่ นี่ขึ้นมาทางนี้อะครับ เออ ผมขึ้นมาทางนี้ ทุกคนดูนะ มันคือทางสุดยอด เออ อันนี้เล่นซ่อนแอบกับเพื่อนเลย ในเกมนี้ ทางนี้เนี่ย แค่ แค่ แค่นี้เอง เนี่ย <chuckles> บอกเลยเป็นจุดที่เท่มาก ยืนแล้วเท่มาก โอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ไว้เจอกัน part หน้านะ บ๊ายบาย